วันนี้เราก็มาลงพื้นที่เพื่อ Preventive Maintenance สำหรับแบตเตอรี่ที่เราติดตั้งไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ว่าการทำงานยังปกติอยู่ไหม ยังใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่า อันนี้ทาง engineer เนี่ยเขาก็ทำการวัดค่า internal resistance ของแบตแต่ละลูกเราวัดทุกลูกเลยนะครับ เพื่อให้ทราบให้ให้เห็นว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมีประสิทธิภาพยังไง มี internal resistance เนี่ยสูงขึ้นไหม ส่งผลอะไรกับระบบหรือเปล่า แรงดันยังเท่าเดิมหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เริ่มไล่ทีละลูกให้ครบ สามสิบหก ลูก ชาร์จสองวันทิ้ง ปล่อยให้มันคายประจุบ้าง เพราะแบตพวกนี้มันคายประจุทุกๆ สามถึงหก เดือน มันจะเริ่มปล่อยแรงดันออก ใช่ แต่คราวนี้พอเราชาร์จเต็มอัดตลอดอ่ะ ที่เคยเห็นพวกคราบคราบเกิดขึ้น ติดที่ขั้วลบอ่ะ ใช่ ขี้เกลือ มันจะขึ้นขี้เกลือ แต่อันนี้ยังไม่มีนะการ PM เนี่ยหนึ่งก็คือเรารู้ก่อนว่าลูกไหนเนี่ยยังทำงานได้และทำงานไม่ได้ และมีการซ่อมบำรุงปรับเปลี่ยนก่อนที่จะเกิดปัญหานะครับ ในกรณีที่แบตเสียไปบางลูกเนี่ยเขาไม่ทราบเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรามาเช็คแล้วเรารู้แล้วว่ามันมีบางลูกนะที่ค่า internal resistance นั้นสูง
จากการตรวจวัดค่า internal resistance ผ่านเครื่องแบตเตอรี่ tester ที่ทางวิศวกรโชว์ให้ดูบนตารางเนี่ยก็จะเห็นว่ามัน pass หมดเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกลูก ดังนั้นเองไม่ต้องกังวลกับจุดนี้เลยยังใช้งานได้ปกติครับ
อันนี้คือได้รู้ก่อนและได้แก้ไข สองก็คือในส่วนของการดูแลรักษาเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้ก่อน ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะฮะ เปลี่ยนในบางลูกบางส่วนก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ